ดอกไม้ก็บ่มีแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆ ต่อไปเฮาก็สิเป็นซีซั่นของแตงกวามาลงเนาะจ้ะ มื้อนี้ล่ะจ้ะแตงกวามาลง คือฮ้อนมากเลยเด้อฮ้อนคูณสองเลยแตงกวาน่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับบีแล้วนะคะ กับตอนเช้าเช้า อ่าเจ็ดโมงห้านาทีเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ผักที่บีแพ็คเมื่อวานนี้เพิ่นก็ยังบ่มาเอาเนาะเพิ่น คนขับรถสิมาสักประมาณ เจ็ดโมงครึ่งถึงแปดโมงเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะมื้อนี้เมื่อวานนี้เจ้านายโทรไปหาบอกว่ามื้อนี้สิมีแตงกวามาลงเนาะจ้ะก็คือปลูกแตงกวาแทนตรงดอกไม้เนาะจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวบีสิพาย่างไปเบิ่งเนาะว่าสิปลูกยามตอนใดเนาะจ้ะ นี่เลย แต่ก่อนสิเป็นดอกไม้หมดเลยโรงเรือนโรงเรือนสามกับโรงเรือนสี่สิเป็นดอกไม้เบิด บัดนี้ก็สิเป็นแตงกวามื้อนี้แตงกวาสิมาลง เพิ่นก็เลยให้บีมาแต่เช้าแน่เนาะจ้ะเพื่อนๆ แล้วมื้อนี้อากาศมันก็ร้อนจั่งซี้นะแหม ถ้าเกิดว่าปลูกแตงกวาน่ะมันต้องมาแต่เช้าๆจั่งซี้มันอากาศมันจั่งบ่ร้อน เพราะว่าข้างเทิงมันเป็นกระจกแบบนี้แล้วก็บ่มีหยังบังมันสิร้อนคูณสองเลยแหละจ้ะ เนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นบีกะสิไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะจ้ะเฮาก็ใส่เสื้อผ้าธรรมดาของเฮามาเลยเนาะจ้ะเพื่อนๆเพราะเวลาหิ้วกระเป๋ามาอีกอันนึงเนาะจ้ะ หิ้วมาอีกชุดนึงเนาะชุดทำงานอีหลีเลย อันนี้ก็จะเป็นชุดเป็นแบบใส่ไปทั่วได้เนาะจ้ะชุดทำงานกับชุดธรรมดาคือแยกกันเนาะ นั่นแหละจ้ะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมเตรียมกันเลยเพิ่น เฮาก็ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเพื่อนเสื้อผ้าทำงานคือสกปรกเลยก็ปล่อยให้มันสกปรกไปเลยเนาะจ้ะเพื่อนๆคือซักอยู่เด้แต่มันบ่ออกมันเป็นถือมะเขือเขือจังซี่นะจ้ะ นั่นแหละเนี่ยยางมะเขือเขือทั้งนั้นเลยเนาะจ้ะ ต่อไปเฮาก็สิไปเบิ่งผักไปนั่งจิบกาแฟท่าเวลาเนาะจ้ะเพื่อนๆเออจิบโอวัลตินจ้ะบีบ่กินกาแฟเนาะ มานั่งเว้านัวหัวม่วนกันรอเวลาจ้าเพื่อนๆจ้า จิบโอวัลตินไปนำเนาะไผมีกาแฟก็มาจิบนำกันจ้า มื้อนี้ก็สิเป็นปลูกแตงกวาเลยจ้ะ แต่ละมื้อก็สิบ่คือกันเนาะจ้าเพื่อนๆคือเป็นแบบว่าซอยกัน อ่าสมมุติคนอยู่ฟาร์มมะเขือเครือหรือว่าโรงเรือนมะเขือเครือบ่พอเพิ่นกะเจ้านายเพิ่นก็โทรมาบอกบีว่าบีไปซอยเก็บมะเขือเครือแหน่เด้อมื้อนี้อีหยังประมาณนี้นะจ้าเพื่อนๆถ้าเกิดว่า อยู่นี่โรงผักบ่พอหรือว่าคนเขาแพ็คผักป่วยหรือว่าคนเขาแพ็คผักลาอิหยังจั่งซี้ บีก็มาซอยแพ็คผักอยู่นี่คือหน้าที่บีนี่ก็คือ ต้องเป็นทุกอย่างฉันต้องเป็นทุกอย่างให้เธอเสมอ <laughs> คือเป็นแบบว่าจริงๆแล้วบีสิมาแพ็คผักอยู่ตลอดเนาะจ้ะเพื่อนๆแต่ว่า ผักของบีคือบางมื้อก็น้อยบางมื้อก็หลายเจ้านายเขาก็ถามว่าบีอยากไปเก็บบักเขือบ่คือซึ่งเฮามาทำงานแล้วเฮาอยู่บ้านเฮาก็บ่ได้เงินแม่นบ่ล่ะ นั่นแหละบีก็ลองไปเก็บบักเขือแล้วบักเขือมันบ่ได้ยากแหมคือบีไปเก็บคือบีถ่ายให้เบิ่งน่ะแหมง่ายมากๆเลยจ้ะเนาะเฮาอยากได้เงินเฮามาทำงานแล้วเฮาก็ต้องทำเนาะจ้ะเพื่อนๆนั่นแหละมันก็บ่ได้ยากหยาสาหัสมันก็บ่ได้ยกบ่ได้ย่อจ้ะนั่งอยู่ในรถเข็นแล้วก็เข็นไปม่วน ม่วนดีกว่าอันเฮ็ดแนวอื่นดีกว่าเฮ็ดผักอีกจ้ะเก็บบักเขือเนาะ นั่นแหละ อ่าก็ดีไปอีกแบบ ที่นี่คนอ่าเพื่อนประจำที่เฮ็ดผักประจำนะจ๊ะเพื่อนๆเพิ่นน่ะสิออกเพิ่นสิออกอ่าสิ้นเดือนนี้จ้ะ เพิ่นสิออกสิ้นเดือนนี้แล้วบัดนี้เจ้านายก็เลยบอกให้บีน่ะมาแทน หมู่อีกคนนึงเฮ็ดผักประจำเลยจังซี่นะแม่จ้ะ นั่นแหละ เขาก็เลยบีก็เลยต้องมาประจำอยู่นี่หลายกว่าอยู่โรงบักเขือแล้วจังซี่นะแม่เพราะว่าต้องมาเรียนรู้นำเพิ่นอ่ากับหมู่เพื่อนที่ออกนี่จ้ะเพิ่นก็สิสอนงานให้บีหลายที่สุดแล้วบีก็ต้องจำบีก็ต้อง อ่าค้นคว้า เอา เก็บความรู้กับเขามาจังซี่นะแหมเพราะว่าหลังจากที่เขาออกเจ้านายก็สิยกผักนั้นให้บีเลยบีเป็นคนรับผิดชอบเลยอีหยังเลยจังซี่นะจ้ะ นั่นแหละเขาก็เลยสิให้บีมาประจำเดือนเนี่ยมาประจำอยู่ผักอยู่โรงเรือนผักเลยจังซี่นะจ้ะแล้วอยู่โรงเรือนผักบ่ได้มีแต่ผักอย่างเดียว ก็มีปลูกมะเขือเทศแทนดอกไม้ตรงนั้นนำจ้ะ เนาะ มื้อใดมีอ่า วันไหนที่ต้องปลูกบักอ่า วันไหนต้องดูแลแตงกวาอย่างเช่นอ่าเด็ดใบหรือว่าตกแต่งอีหยังสิบีก็ยังบ่ฮู้เนาะจ้ะเพื่อนๆคือเจ้านายนั่นบอกมาประมาณนี้เนาะ นั่นแหละบีก็ยังบ่ฮู้ว่าเขาตกแต่งเขาอีหยังใบมันแนวใดเนาะจ้ะการปลูกบักแตงกวาบีก็ยังบ่เคยปลูกเนาะจ้ะ บีก็ยังบ่เคยซอยเพิ่นจักเทื่อจั่งซี้นะ นั่นแหละมื้อนี้เป็นครั้งแรกเนาะจ้ะ <laughs> ว่าสิเป็นแนวใดบีอาจสิได้ถ่ายคลิปแน่บ่ได้ถ่ายคลิปแน่เด้อจ้ะ นั่นแหละ เว้านัวหัวม่วนกันทำงานในสวน ในระยะเวลาที่บีทำ หนึ่งเดือน เดือนนี้เดือนที่สองจ้ะ นั่นแหละ ว่าได้ประสบการณ์อีหยังอีหยังแน่เนาะจังซี่แม่จ้ะ นั่นอ่าตรงที่บี อ่าโรงมะเขือเขือเนาะจ้ะโรงมะเขือเขือนี่มีทั้งแตงกวามีทั้งมะเขือเขือน้อยมะเขือเขือใหญ่สีเหลืองสีหยังที่บีไทยไปเนาะจ้ะ คนอยู่นั่นค่อนข้างหลายเนาะจ้ะเพื่อนๆนอกจากว่ามะเขือเขือสุกแห้งหลายแห้งๆสิ เพิ่นกะให้บีไปซอยจังสิจริงๆแล้วคนพนักงานอยู่นั่นประมาณแปดถึงเก้าคนเนาะจ้ะ แล้วเป็นคนต่างชาติหมดเนาะจ้ะเพื่อนๆคนต่างชาติหมายความว่าเป็นคนประเทศอื่น มาอาอ่ามาเก็บบักเขือเขือโดยเฉพาะจังซี่นะแหมเพราะเวลาหมดวีซ่าเขาสองเดือนแล้วเขาก็กลับจังซี่นะแหมแล้วก็ล็อตใหม่มาจังซี่นะแหมจ้ะ นั่นแหละ อันนี้ก็เป็น อ่าเป็นประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่งที่เฮามาอยู่ต่างประเทศแล้ว ได้ทำงานสวนถ้าเกิดว่าไปอยู่เมืองไทยเฮาก็เอาประสบการณ์นี้ไปปลูกก็ได้ ถ้าเกิดว่าอยากอยู่บ้านสวนอยากอยู่เป็น บ่อยากเฮ็ดธุรกิจหยังหลายหยังจั่งซี้นะจ๊ะเพื่อนๆไปอยู่บ้านแล้วก็เฮ็ดธุรกิจก๊อกๆแก๊กๆปลูกแตงกวาขายปลูกผักขายหยังซี้ก็ได้เนาะนั่นแหละ เพราะว่าเบิ่งเพิ่นปลูกอ่า ตอนอันมะเขือเทศแม่จ้ะเพื่อนๆคือกะบ่ได้ยากเนาะแต่ว่าระบบน้ำนี่ก็สิเป็นสายตรงต่อท่อเลยเนาะจ้ะเพื่อนๆบ่ได้หดแบบบ้านเฮาจั่งซี้นะแหม นั่นแหละแล้วก็เพิ่นดูแลสม่ำเสมอเพิ่นดูแลดีมากเลยเนาะจ้ะ เพิ่นตกแต่งได้ดี เพิ่นดูแลได้ดีมาก อันนี้คือเพิ่นเฮ็ดทำเงินโดยเฉพาะเนาะจ้ะ นั่นแหละ ปลูกอยู่ในโรงเรือนงาม พอเวลาเป็นหน่วยออกมาก็งาม ห้อยเป็นพวงเป็นพวงอยู่จั่งซี้ ตกแต่งใบทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์จั่งซี้นะจ้ะเพื่อนๆ ถ้าไปปลูกบ้านเฮาได้คือสิดีก็ได้คือกันแหละ เฮาต้องดูแลเพิ่นดีๆเนาะจ้ะ
หลังจากที่ท่าเวลามาโดนจ้ะ แตงกวาเพิ่งมาจ้ะเพื่อนๆจ้า เจ้านายบอกว่าสิมาช่วงเช้า แต่ว่าแตงกวามาถึงบ่ายสองโมงแดดกำลังดีเลย โอ้ย ตอนแรกว่าสิมาเฮ็ดแต่เช้า ให้แล้วแต่เช้าแหมจ้ะเพื่อนๆ จำเป็นก็ต้องปลูกภายในมื้อนั้น ต้องให้มันแล้วภายในมื้อนั้นเนาะจ้ะ เพราะว่าเขาต้องการน้ำเนาะจ้ะเพื่อนๆ ถ้าขาดน้ำเขาก็สิเหี่ยว ต้นก็สิบ่สมบูรณ์เนาะจ้ะ เราก็เข็นไปเริ่มตั้งแต่ท้ายมาอ่าหัวเนาะจ้ะเพื่อนๆ เข็นไปแบบนี้เลยจ้ะ แล้วเราก็มาปลูกกันเลยจ้ะ ปลูกวิธีปลูกก็ง่ายๆเนาะ เพื่อนร่วมงานเพิ่นสอนเนาะจ้ะ ปลูกแตงกวานี่บีเพิ่งปลูกครั้งแรกเนาะ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อนะจ้ะ นี่แหละเราก็วางในอันกรอบสีน้ำตาลเลยค่ะ กรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำตาลวางลงไปแบบนี้เนาะ เราก็เบิ่งว่ามันตรงบ่ เพราะว่าอ่ามันเป็นโฟมแล้วก็มันสิรากแตงกวามันสิลงไปเนาะจ้ะเพื่อน อันนี้ก็เป็นสายยางน้ำ เราก็เสียบสายยางน้ำใส่ไปเนาะ เราก็เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยจ้ะ เสียบสายยางน้ำใส่ตรงรากมันตรงโคนมันแล้วก็อ่าไม้นี่ก็ต้องเสียบลงไปนำจ้ะเพื่อน เพราะว่าย้านต้นมันล้มจั่งซี้นะแหม เฮ็ดไปเรื่อยๆจนแล้วพู้นแหละจ้ะ เฮ็ดจนปวดแอวแหละ <laughs> เพราะว่าเฮ็ดกับเพื่อนสองคนเนาะจ้ะเพื่อนๆ โรงใหญ่มากเลยนะ ประมาณเป็นกะว่าเป็นพันต้นได้จ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ปลูกนั่นนี่เสียบไปเรื่อยๆวางแล้วก็เสียบสายยางวางแล้วก็เสียบสายยางแบบนี้ไปจนแล้ว จำเป็นต้องให้มันแล้วที่สุด เจ้านายเพิ่นถึงบอกว่าให้มาแต่เช้า เพราะว่าอยากให้มันแล้วก่อนช่วงบ่ายจั่งซี้นะ เพราะว่าปลูกตอนบ่ายแดดมันแรงแล้วมันร้อนอีหลีจ้ะ นั่นแหละ ฝั่งนี้บีก็ได้เฮ็ดแล้วแล้วเนาะจ้ะ ปลูกมาแล้วฝั่งนี้ ฟ้าวว่าซั้น ฟ้าวกับหมู่ <laughs> ฟ้าวกับหมู่จนฟ้าว จนหมู่ว่าฟ้าวไปไส ฟ้าวไปไส มันร้อนเนาะ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ยังบ่แล้ว เนี่ยฝั่งนี้ยังบ่แล้วจ้ะ ยังอีกประมาณสี่ห้าแถวเนาะ ก็แล้วเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะจ้ะ ในการทำงานต่างแดนจ้า